มาปิดท้ายกันที่
ครับ
คลิปข่าวนี้กันนะฮะเป็นเรื่องของการเปิดตัวนักมวยที่เขาบอกว่าหล่อที่สุดในประเทศไทยนี่นะฮะเสี่ยโบ๊ทอ่าเสี่ยโบ๊ทเนี่ยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์
ครับพี่ ฮะ ปีเตอร์ ฮะ
ครับเป็นโปรโมเตอร์ชื่อดังแห่งค่ายมวยเพชรยินดีเขาเปิดตัวปีเตอร์เดนแมน
ครับ ฮะ
ครับคนนี้ครับ
โอ้เป็นเป็นพระเอกหนังได้เลยนะปีเตอร์แดนแมน่ฮะ
หล่อไหม อาเขาบอกว่าเป็นนักมวยนะครับที่หล่อหล่อวันนี้ไม่มีอีกแล้ว
หน้าตาหน้าตาคล้ายๆบกโตของเรานะ
เฮ้ยจริงเหรอ
นี่ละไม้คล้ายคลึงกันเลยถ้าคุณผู้ชมเห็นบกโตเนี่ย
<laughs> เหรอ
นี่จริงๆละไม้คล้ายคลึงกันเลยเนี่ยฮะ
เหรอ
หน้าเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ย
อ่าเขาบอกว่าโอ้โหหลังจากเปิดตัวมานี่นะเสี่ยโบ๊ทนะ
ฮะ ฮะ
ทำเอาสาวๆนี่กรี๊ดกรี๊ดเลย
ฮะ
อ่าเพราะว่ามันหล่อจริงๆ
ฮะ
นะครับแล้วก็ น้องคนนี้น้องปีเตอร์เนี่ย
ฮะ
เขาบอกว่าเคยไปต่อยมวยแล้วนะ
ครับ
เป็นไทยไฟท์ในกติกามวยไทยนะครับไฟท์นั้นน่ะทำให้คนเนี่ยรู้จักปีเตอร์มากขึ้น
ฮะ อ๋อ
คือไฟท์ที่ชกกับทีโบโรแลนด์
ฮะ ครับ
นะครับจากเบลเยียม
ฮะ
นะครับแล้วก็ ปีเตอร์คนนี้ไปต่อยเอาอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกดั้งหักเลย
โอ้ โอ้โห
อ่าดั้งหักเลย
แล้วเห็นว่าเคยเป็นนักแสดงด้วย
ครับ ครับนี่คนนี้นี่คนนี้นี่อ่าแม่หล่อไหมหล่อไหม
โอ้โหดูดูดูโอ้โอ้โอ้
ตอนนี้มาอยู่ในสังกัดของเพชรยินดีแล้ว
วงการมวยเนี่ยต้องบอกว่ากำลังกำลังฟื้นฟูนะ
ครับ
แล้วก็มีมวยมันๆมวยดีๆรวมไปถึงมวยหน้าตาดีก็มา
ก็มา
เออ
อ่า
เดี๋ยวนี้นี่บอกว่าสุดยอดจริงๆเดี๋ยวลากับภาพนักมวย
ครับ เราทิ้งท้ายด้วยภาพนี้ไปเลยกับปีโต้นะครับหนุ่มสุดหล่ออ่า
ครับผม ปีเตอร์ฮะ ปีเตอร์โต
ปีเตอร์เดนแมน
<laughs> ปีเตอร์เดนแมนฮะ
ครับ